ฝ่ายหญิงที่หนึ่งได้แก่เด็กหญิง จินและที่สาม เด็กชายธัญญ ได้ยินชื่อแล้วขอเรียนเชิญเด็กๆของเราขึ้นบนเวทีเลยนะครับ ให้รางวัลตามเกณฑ์การแข่งขันแต่งกายงามแบบไทยแบบไทยแท้แต่โบราณกาลครับ ปรบมือเป็นกำลังใจด้วยครับ ครับขอแสดงความยินดีที่หนึ่ง เอาขึ้นมาก่อนลูกขึ้นมาให้พร้อมมาที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็ขออนุญาตประกาศต่อเนื่องไปเลยนะครับเพื่อความขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยครับนี่งามแบบไทยงามอย่างละหนึ่ง หญิงครับขอเสียงปรบมือด้วยครับท่านมอบให้กับ ปัจฉิมวัย สี่สิบหก ปีขึ้นไปนะครับหนึ่งท่านขออนุญาตอยู่บริษัทหญิง สี่สิบหก ปีขึ้นไป ครับขอแสดงความยินดีด้วยที่สองคุณดวงใจภูลสำราญจะเจ็ดสิบแล้วนะ ป้าดวงใจเนี่ยเนาะ เจ็ดสิบกว่าเนาะเจ็ดสิบกว่าก็ยังแต่งกายแบบไทยๆนะครับแข็งแรงมากครับปรบมือเป็นเกียรติท่านด้วยครับกับท่านผู้สูงอายุวัยเจ็ดสิบปีเศษครับงามแบบไทยและที่สามครับเป็นผู้สูงอายุ สี่สิบหก ปีไปขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติด้วยครับ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านทุกระดับวัยครับ
ท่านดรสุรชัยศรีสารคาม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาริกา พร้อมด้วยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวันนี้ การจัดงานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ ได้ดำเนินการจัดงานอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปี ประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายก ผู้อำนวยการศูนย์ท่องเที่ยว กีฬาและ
แต่เป็นจังหวัดที่มีจุดเด่นที่พวกเราทุกคนควรภูมิใจในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการท่องแหล่งผลิตผลไม้และไม้ดอกไม้ประดับที่ขึ้นชื่อของประเทศ ด้านเรียน การทำบุญตักบาตร ประเพณีลอยกระทง ประเพณีสงกรานต์เป็นต้น สำหรับการตักบาตรเทโวโรหณะวัดเขานางบวชก็เช่นเดียวกันบวช นี้ให้คงดำรง ยั่งยืนอยู่ตลอดไป ขอให้
ได้ประกอบพิธีให้เป็นมงคลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจากนี้ไปก็โรหณะท่านได้พร้อมที่สัมภาระสิ่งของต่างๆก็คงจะพร้อม
เพื่อให้พุทธศาสนิกชนและประชาชนทั่วไป
ครับในการออกรับบิณฑบาต ของพระคุณเจ้าครับขบวนแรกที่นำมาก่อนนะครับ ตาม พุทธกาลที่ผ่านมาเป็น นางฟ้า นะครับที่จะโปรยปลายดอกไม้มงคลนะครับ เพื่อนำ การที่จะออกรับบิณฑบาตของพระคุณเจ้า และก็ตามไปด้วย เหล่าเทวดามีพระประธาน แล้วมีบาตรสำหรับที่ให้กับ เจ้ารูปแรกที่จะเดินนำก่อนนั้นจะเป็นพระคุณเจ้าที่รับนะครับรับบิณฑบาตเฉพาะปัจจัยนะครับเฉพาะปัจจัยดอกไม้ท่านใส่ที่ราชรถที่เรามารวมจิตรวมใจกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งเป็นปีพุทธแบ่งเป็นสองแถว ซึ่งขณะนี้ท่านประธานในพิธีท่านดรสุรชัยศรีสารคามท่านผู้ราชการจังหวัดนครนายกกำลังใส่บาตรพระคุณเจ้าเจ้าคณะอำเภอเมืองนครนายก ที่ออกรับบิณฑบาตเป็นการใส่โดยปัจจัยของญาติโยมพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนองค์พระประธานปางพระเจ้าเปิดโลก ในส่วนที่ท่านจะถวายปัจจัยใส่บาตรเป็นการตักบาตรหรือใส่บาตรโดยปัจจัยของท่าน สำหรับท่านที่รู้สึกว่าหิวนะครับทราบว่ายังพอมีอาหารไว้รับบุญขอบคุณท่านที่เคารพทั้งหลายชัยกิตติธเนศวร ท่านมีภารกิจไม่ได้มาร่วมงานแต่ท่านมาร่วมบุญด้วยท่านได้บริจาคทรัพย์ของท่านสวุฒิชัยกิตติธเนศวรท่านสมาชิกสภาผู้แทนนะครับบุญพระป่าสามัคคีวันนี้เป็นบุญกุศลฉลองปีพุทธยันตีเป็นพุทธบูชาท่านอนุโมทนาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ